่านวิโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานระกรรมฐานแล้วต่อไปก็สดับปกินก,กะคคำแนะนำคำว่าปกินก,กะหมายถึงว่าเรื่องเล็กเลน้อยนเพราะว่าหลักฐานใหญ่เราแนะนำกันมาแล้ว วันนี้ฟังเรื่องของท่านชาด,ดินทั้งสามเป็นว่าประวัติของท่านน่าคิดโดยอง์สมเด็จพระธรรมสไมมิสทรรัรว่าดูมันว่าท่านจะไม่ทำอะไรมากนัก <c oughs> สังเกตจริยาของท่านให้ดี ว่าในสมัยสมเด็จพระจินสีพระองค์นั้นทรงตรัสขึ้นเมื่อท่านพี่เป็นพระพุทธเจ้าพี่รองลงมาเป็นอากาสาวกแล้วก็พี่รองลงมาเป็นมหาสาวกตัวท่านเองทั้งหมดในสมัยนั้นแทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้เป็นพะอรหานเพราะว่ามีเวลาปฏิบัติน้อยแต่ฟังให้ดีนะครับ <c oughs> ถึงแม้ว่าจะมีเวลาปฏิบัติน้อยท่านต้องช่วยพ่อรบพับจับศึกต้องช่วยพ่อปกครองประเทศเรื่องการครองประเทศนี่เป็นเรื่องหนักมาก เพราะอะไรเพราะต้องทํากรรมดังสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นอกุศลและก็กรรมที่เป็นกุศลกรรมที่เป็นกุศลบางอย่างก็จะต้องทํากรรมที่เป็นอกุศลร่วมตัวอย่างที่เห็นว่าเราต้องการให้มันดาปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในการปกครองมีความสุข ก็ต้องออกกฎหมายลงโทษลงทันกับคนที่ทำความชั่วถ้าเขาเหล่านั้นมีโทษถึงที่สุดจะต้องสั่งประหารชีวิตการทำอย่างนี้จะถือว่าเป็นบุญไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมที่เป็นอกุศลแต่ว่าเจตนาจริงๆ องค์นักปกครองทั้งหมดไม่มีความไม่เคยมีเรื่องจิตพ้องมองใจขขดเคืองกันมาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไาจิตดวงนั้นทําเพื่อมาหากุศลอย่างเดียวแต่บางทีท่านหลาหลจะถามว่าก็เมื่อทําเพื่อความสุขของคนส่วนรวมแล้วทาไมจึงจะเรียกว่าเป็นบาป เรื่องนี้ก็ต้องย้อนถอยหลังไปหาเรื่องของท่านอะไรล่ะผมก็นึกเตชะสุเนมะเตมีใบท่านเตมีสมัยนั้นท่านเป็นเด็กนั่งอยู่บนตักของพระราชวิดาเมื่อหมายเขานำคนเข้ามาแล้วกลาบพูดว่าคนนี้มีโทษหนัก ทำผิดกฎหมายอย่างไรแล <c oughs> ้วพระราชนินดาก็สั่งประหารชีวิตและว่าเ,เตมีนั่งอยู่บนตักพระราชนินดาและรสชาติได้ว่าสมัยก่อนนี้เราก็เป็นพระราชาอย่างพ่อเคยสั่งประหารชีวิตคนมาแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นกาลนาน ต่อไปเราไม่ต้องการจะเป็นพระราชาเพราะเกรงว่าจะต้องสั่งมหารชีวิตอีกเแม้นว่าถึงเมื่อกิจที่เราจะพึงทำที่เป็นกุศลหวังประโยชน์ของคนส่วนมากให้มีความสุขแต่ถ้าว่าเขาเหล่านั้นก็จำจะต้องมีความทุกข์เพราะกรรมที่เป็นอกุศล นี่เรามานั่งดูกันว่าท่านทางสามเพราะไม่ได้บริวารหนึ่งพันต้องทำกรรมทั้งสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำไมท่านหลายเหล่านั้นจึงไม่ลงนรกเมื่อตายจากภาพนั้นแล้วมีความสุขบนสวรรค์ถึงเก้าสิบสองกับ การเกิดบนสวรรค์เก้าดิบสองกับนะคขามรนดาพวกท่านนันหลายยาวิตกกังวลไปเลยเพราะเขาจะมีความลําบากที่แค้นเมื่อแท้จริงๆเทวาดาวมีความสุขต้องการทุขอย่างสําเร็จผลคำว่าทิศแปลว่าเล่นเล่นทิศนี่คเขาแปลว่าเล่นจะต้องการอะไรมันต้องการได้แบบเล่น คือไม่หนักอย่างเราทำเล่นเล่นกินเล่นเล่นนอนเล่นเล่นจะทำอะไรก็แบบเล่นเล่นไ้จนใช้สมองหนักมาอนใช้แรงงานหนักมันจะมีผลหรือไม่มีผลก็ฉัางมันมันจะได้มากได้น้อยก็ช่างมันจะิยายหายคำว่าเล่นเล่นหมายถึงว่าการความเบาแห่งกิจการงานหรือสำหรับเทวดามีร่างกายเป็นทิ์ก็ถือว่ามีร่างกายเล่นเล่น ร่างกายเล่นเล่นพอะเทวดาก็เพราะว่าเทาวดาไม่รู้จักแก่เทวดาไม่รู้จักป่วยเทยวดาไม่รู้จักทุกเวทนาใดๆทั้งหมดเพราะมันเป็นร่างกายเล่นๆไม่ใช่ร่างกายจริงๆไอ้ร่างกายจริงๆในความจริงเขาเล่นจริงๆของเขานะ่ะเขาเป็นคิดมันก็เหมือนร่างกายเล่นเลมื่อตั้นทุกตา,าเล่นเล่น ร่างกายเทวดาก็เหมือนกับร่างกายตุ๊กตาตุ๊กตาไม่เคยร้อนไม่เคยหนาวไม่เคยหิวไม่เคยกระหายไม่เคยผอมไม่เคยอ้วนไม่เคยแก่ไม่เคยเด็กกว่านั้นเพราะอะไรปั้นไวเท่าไรก็มีสภาพเท่านั้นแต่ว่าตุ๊กตายังมีเก่ายังมีพังร่างกายของเทวดาไม่มีการสุดสมไม่มีความลำบาก เมื่อเวลาที่เทวดาต้องการปรารถนาอะไรเทวดาก็ได้แบบเล่นๆพอนึกขึ้นมามันก็ปรากฏไม่มีอะไรหนะักเป็นอันว่าท่านทั้งหลายทาั้งหมดหนึ่งพันกับสามท่านที่ไปเสวยที่ประสมบัติเป็นเทวดาถั้งเก้าดิบสองกับอย่าคิดว่าท่านลำบากมีความสุขที่สุด ตอนนี้เราก็มานั่งพิจรารณากันในเมื่อท่านจำจะต้องเป็นพระราชาเป็นอัครมหาเสนาบดีเป็นมหาอมาัตเพราะว่าจะต้องรับองค์ใหญ่ต้องเป็นพระราชาองค์รองลงมาก็เป็นมหาอุปราชองค์รองลงมาก็เป็นอัครมหาเสนาบดี สามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หนักที่สุดรับภารากิจทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลจะพึงนีในประเทศของตนนั้นกรรมที่พระองค์ทำจริงเป็นทั้งกุศลและกุศลแล้วก็นั่งทบทวนกันดูว่าที่องค์สเด็จพระบรมครูทรงตรัส ว่าท่านตายจากชาตินั้นแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดามาได้ยังไงทําไมจึงไม่โรงนรกยาวเตมีว่าตอนนี้ท่านอะไรอย่าลืมว่าท่านทั้งพันสามร้อยองค์นั้นท่านปรารถนาความเป็นพระอรหรันต์เราเห็นพี่เป็นพระพุทธเจา้าคือเป็นอรหันต์องค์สำคัญ มีพี่ต่อมาพี่ต่อมาก็เป็นอารหันมีความสุขท่านก็คิดว่าชาตินี้เราไม่มีโอกาสยสละสมบัติมาบวชอย่างพระเจ้าพี่ทั้งสามเราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อความเป็นอารหาันต์ต่อไปภายหน้ายิงไน้สละตนออกจากกามคุณโชคราวสามเดือนนะครับ ไม่ได้มีโอกาสบวชมากเลย้มีโอกาสทำบุญกันสามเดือนทุกท่านรักษาสิ้นสิบก็คือบวชเนในเองขณะที่บวชเนงก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าพี่ทรงสั่งสอนและในเวลาเดียวกัน <c oughs> ในเวลาเดียวกันท่านก็ถะาายทานเดียวสมบัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้รอมบริสุทธิ์สงฆ์แล้วก็ให้ทานแก่คนที่ปวดเป็นบริวารของท่านและคนนวิหารทั้งหมดซึ่งเวลาสามเดือนเ <c oughs> <c oughs> มื่อท่านมีเจตนาใน,านการให้ทานมีเจตนารักษาสินในความบริสุทธิ ที่เวลาสามเดือนท่านก็พ้นต้องพ้นจากกิจนั้นมาบริหารประเทศแต่ว่าน้ำใจของท่านติดบรรดาท่านทั้งหลายน้ำใจของท่านทั้งสามแล้วทั้งพันสามท่านนั่นแหละไม่ได้ปล่อยอารมณ์แห่งความดีให้ทิ้งไปเมื่อรัษาสินสิตในฐานะที่ตัวกอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรชนใดคือบทนน สึกออกมาแล้วจิตก็ยังผูกพันในพระธรรมวินยัยแล้วด้ยวยอำนาจผลทานที่ท่านให้เป็นปัจจัยท่านนั้หมดนี้มีจิตเป็นอนุสติอนุสติคือการตามถึงอยู่เสมอนึกถึงศีลที่ตนรักษา นึกถ th ึงทานการให้นึกถึงธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรริมศาสนาทรงสั่งสอนนึกถึงศีลทานเรียกว่าศีลานุสติกมรทฐานนึกถึงทานเรียกว่าจาคานุสติกมรทฐานนึกถึงรมคาสั่งสอนเรียกว่าธรรมานุสติกมรทฐานนึกถึงองค์สมเด็จพระพิตธมานเรียกว่าพุทธานุสติกมรทฐาน นมกถึงพระอริยสงฆ์ท่านหลายเรียกว่าสังขานุสติกรรมฐา,านได้เจนานาเพียนายเขาทั้งสามท่านก็คิดว่าถ้าชาตินี้ไม่มีโอกาสต่อไปชาติหน้าจะเพีมีเพียงใดขอความสำเร็จอาารัตผลจงม,มีแก่เราอย่างนี้จัดว่าเป็นอธิฐานละบารมี <c oughs> เป็นการตั้งใจมัน่น และในที่สุดเมื่อพระเจ้ากับนี้ม,ม,ามาองสมเด็จพระพิจิตรมาลงทรงบัตรขึ้นในโลก <c oughs> ไม่กว่ามาท่านนาาสามกับพระพุทธเจ้าอายุไ่เรียกกันเมื่อพระพุทธเจ้ามาเกิดท่านก็มาเกิดต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บวชท่านก็บวช บวชจงทั้งเป็นคณาจารย์ใหญ่ในที่สุดทั้งสามท่านและพร้อมด้วยบริวารฟังอาทิตย์บริยายาสุจบเดียวก็สำเร็จอรหัตผลที่คุทมนำเรื่องนี้มาแทนที่พุทธบอกว่านั่งหลับตาภาวนาว่าพุทโธธรรมโอสังโฆผมไม่กล่าวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นปกินกะแนะนำกันเล็กๆน้อย เมื่อท่านนังหลายได้รักสันดับแล้วก็มาทบทวนถึงกำลังใจของท่านนังหลายว่าท่านนังหลายที่ปฏิบัติตนอยู่ในเวลานี้เนะี่ยถ้ามีจริยาอย่างใดคล้ายคลึงท่านฉดินทั้งสามมรณเปล่าคือคล้ายคลึงในสมัยที่บา,าดิตของท่าน ท่านเจลินาสามนั่นท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณตบิดามารดาและท่านผู้มีพระคุณแล้วขอท่านหั่งหลก็มานั่งวัดอารมณ์ของท่าน <c oughs> ว่าท่านเองในเวลานี้ก็ดีหน้าดีที่ผ่านมาก็ดี ท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณหรือบางคนที่อกตัญญูไม่รู้คุณของบุคคลที่มีคุณนั่งนึกถึงกำลังใจของตนเองแต้เคยคิดประทุษร้ายนินทาว่าร้ายบุคคลผู้มีคุณเช่นมีดามันดาหรือครูบายอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ที่คุณรพกมีบ้างไหม ถ้าหาว่าเคยอกะกตันยูมาเวลานั้นเวลานี้กําลังใจของเราถอนได้แล้วหรือยังถอนจากความเป็นคนอากตัญยูมาเป็นคนกตัญญูรู้คุณบคุคคลผู้ส่งความดีที่มีคุณกับเราั่้ว่ากําลังใจ <c oughs> แล่คนที่มีความดีในด้านความกตัญยูรู้คุณนี้และสนองตอบท่านด้วยความดีเสมอกัน สมเด็จพระวิชิตามารทรงรัดว่าเป็นคนดีในกติของพระองค์ตามบัมบาลีว่านิมิตตัางสาธุปานังกตัญญูกตเวทิตาบุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณแล้วตอบสนองอุปการะความดีของท่านด้วยความดีตอบ ท่านกล่าวว่าคนประเภทนี้เราถือว่าเป็นคนดีนี่จุดหนึ่งที่ท่านจะดินยาสาทั้งสามจะมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ในชาติต่อมาและเป็นเทวดานานมีความสุขประยการที่สองท่านทั้งสามนั้นตั้งใจถวายทานแดบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจา้าเป็นประมุก ถ้าเวลานี้เราจะคิดว่าเราไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเสียแล้วนี่เพราะว่าพระพุทธเจ้าทน,นิพานไปแล้วนั่นก็ไม่โุกคำว่าพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นธรรมกายคำว่าธรรมกายหมายถึงว,ว่ากายธรรมคือธรรมะได้แก่ความดีไม่ใช่รูปกาย <c oughs> ไม่ใช่ธรรมขันธ์เลอาขันธ์ห้าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พอออกจากคันมารดาก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ต้องแสวงหาโมกขธรรมแต่ได้ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นต้องแสวงหาโมกขธรรมก่อนทำจิตใจตดจิเ,เลตให้เป็นสมุทเฉดตวะหารจริงเป็นพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้นเมื่อเวลาพระพุทธเจ้าจะนิพพานพระอนท์นมีความหนักใจว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรยจะทรงดับขันเข้าโสทัปปเรนิพพานเรายังเป็นเสฆาบคุคคลเยังต้องศึกษาต่อไปได้เพียงแค่ปโสดาบันเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานเสร็จแล้วจะมีใครที่ไหนจะสอนเราให้ไดอรรัตผล รองสำเร็จพระทศพลทรงทราบจึงได้เรียกมาแล้วตัดว่านันทะดูก่อนอนอนท์เมื่อเรานิพนานไปนแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้นี่แหละจะเป็นศาสนาสอนเธอแเป็นอนุว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตัดไว้จะเป็นครูศา,า,าสนาพระธรรมครูคือเป็นพระองค์เอง เน้นเน้น่นารูปากายเขาพระองค์หมดไปก็เหลือจะทำากายได้แก่ถักระโก้ือกุ่มถังทำทำากทำายคำากายเพื่อพวกคือพวกถ้าทำถมพระวิน,นัยเป็นว่าถ้าท่านนนั้หลายคิดว่าเวลานี้ท่านไม่พบพระพุทธเจ้าเน,นี่ยไม่จริงถ้าว่าท่านเป็นนักพุทธานุสติกรรมฐาน เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตามารคนที่มีพุทธ,ธ,ธานุสติจะมาฐานเนี่ยหมายความนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นึกถึงก็ต้องเคารพในพระองค์เองการเคารพที่เคารพในพระธรรมคาสั่งส,งสงอน,อนคือปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงอนุมัติให้ปฏิบตัติแนะนําให้ปฏิบัติละในสิ่งที่องค์ทรงให้ละ อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านหลายได้พบพระพุทธเจ้าแล้วเป็นนั้นว่าถ้าว่าจะทําทานอย่างนั้นบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้าไม่มีไม่จริงเป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายังมีมีตามพระพุทธฎีกาที่พระองค์ทรงจัดว่าถ้าทำมีินนี่แหละจะเป็นศาสนาสอนเธอพระพุทธเจ้าในบาลีเรียกว่าศรัทธาคือศาสดาแปลว่าครู มีคําสอนทั้งหมดถ้าเรายังมีความเคารพก่อว่าเราเข้าถึงพระพุทธเจา้าเช่นเดียวกับท่านทัานชดดินทั้งสามแลอต่อมาท่านชด,ดินทั้งสามได้เสียสละทรัพย์บริจาคทรัพย์ถวายทานแด่พระพุทธเจา้าและพระเรียสงตลอดจนท่าบริวารของตนที่ยังอยู่ในบนในขอบเขตในสีหมา คือบริวารที่อยู่ในพระราชฐานของพระองค์โดยให้ในเสมยรและขุนคลังเป็นคนจ่ายทรัพย์สำหรับพวกท่านหลายการให้ทานอย่างนี้มีแล้วหรือยังท่านเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์ท่านมีทรัพย์มาก เรามีทรัพย์น้อยท่านทําเต็มกําลังของท่านเราก็ทําเต็มกําลังของเราถ้าบุญน้อยรละบุญมากกาอยู่ที่กําลังใจต่างคนต่างทําเต็มกําลังกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราก็เป็นผู้มีอทานเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ทางวัดของเราตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถินุรกันดาน งานนี้เป็นงานสาธารณประโยชน์ให้ทานไม่จํากัดเขตให้ทานไม่หวังผลในการตอบแทนให้เพื่อตั้งใจให้เขามีความสุขจัดว่าเป็นปรมาถานคำว่าปรมาถานในบาลวทานที่มีกำลังสูงอย่างยิ่งคือให้โดยจพาะไม่หวังผลกลับมาอีกเราให้เขาแล้วเขาจะย,ยิ้มหรือเขาจะดีใจเขาจะด่าเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราให้ได้เจตนาบริสุทธิ์นล่วเป็นยังไงคล้ายคลึงกับทานของท่านจดินอย่างสามไหมและนอกจากนั้นเราก็ยังให้ทานเป็นส่วนสาธารประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นธรรมทานใครจะมาวัดเราใครจะมาถึงเมื่อไรก็ตามเราก็ให้ความสโดวกด้วยประการทั้งปวงต่างคนต่างให้กัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นธรรมทานก็เป็นทานที่เต็มกำลังของเราในงานส่วนใดสมื่กิจของสองเป็นส่วนสาธารณประโยชน์พวกเราไม่เคยรังเกียจทำกันทุกอย่างสายตัวเป็นเกลียวเจนเหนื่อยยากไม่มีใครปีปากบน กำลังธรรมทานประเภทนี้จัดว่าเป็นมหากุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับวัดบารามเป็นวิหารทานเป็นอันว่าการถวายสังฆทานเราก็ถวายกันแล้วการให้ทานเป็นส่วนสรราธารณประโยชน์เวลานี้เรากำลังทำกันทำกันอย่างไม่คิดผลตอบแทนไม่เห้กัความเหน็ดนนเหนื่อยมันจะเหม็นมันจะอะไรก็ตามไม่ประคบประเข็มนะมันเหม็นจะตายไป เราทำได้จิตตั้งใจบริสุทธิ์เขาปรารถนาจะบุคคลผู้รับเขามีความสุขอันนี้เราก็ทำกันแล้วหันมาในด้านเนคขมะบรมีที่บรรดาท่านเดินททั้งสามเข้าไปปฏิบัติในเขตพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามเดือนตอนนี้ก็คิดหน่อยนะ ว่าตัวท่านอยู่ในเขตแห่งเลคธรรมะบรมีนะจยอยู่หรือเปล่านี่จะหา,าผมด่าท่านไม่ช่ด,ด่าอาท่านมาโจทยตัตานังจุดเตือนตนเดยตนเองหมุนมหากำลังใจของเราว่าเขตแห่งเลคธรรมะบรมีนี่เขาละความรักในระหว่างเพศละความโลภโมโทสันในการที่ได้ทรัพย์สิ้นมาเพื่อความร,ำร่ำรวย ละความโกรธความฉหบาดละความหลงที่เรียกันว่าพิขุกละอพิสุก็แปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในสงสารร่างกายเนี่งจัดว่ามันเป็นภัยใหญ่เราไม่ต้องการในมันสิ้นเชื่อสิ้นชาติถ้าเราไม่ได้อรหันในชาตินี้ก็ขอชาติหน้าโดยเฉพาะ กิดอีกทีให้ได้เป็นพระรหันต์เข้าสู่พรนิพพานจิตใจตั้งอย่างนี้นั้นเป็นอุปปดิษฐานบารมีเข้ามาอีกเข้ามาแทรกกันกรรมอย่างนี้ที่ทันยดินเท่าสามทำนะเราทํากันครบถุวนแล้วหรือ,อยังนี่ผมขอถวนถ้าจิตใจของท่านหลายยังมีก็มีกําลังใจประจาอยู่เสมอว่าจิตพร้อมในการให้ทาน คิดไว้เสมอความพริงทานผู้ท่านทํากันแต่งานวัดทํางานวางงานสาธารณประโยชน์ผู้ทำวิปาถน,นับไม่ถ้วนท่านกําเนิดจริงแล้วก็ทํากันอย่างไม่เห้ความเหนื่อยยากไม่ได้ไม่ต้องการสิ้นจ้างรางวัลไม่ต้องการอะไรทั้งหมดรักษาทรัพย์สินเขาพุทธศาสนานี่กําลังใจถ้าทรงอยู่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงจิตคืทอทรงฌานในเนก จาาคานุสติกรรมฐานจาคานุสติกรรมฐานนี่ไม่นั่งไม่ใช่ไปนั่งภาวนาจ่าครั้งจาาครั้งจาาครั้งจาาครั้งอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องถ้าใจมันนึกอยู่เป็นปกติอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานแล้วก็ถ้าเรามีความเมตตาปรานีแก่บุคคลทั้งหลายที่เข้ามาในที่ของเราให้สถานที่พักจัดให้ความสะดวกในจิตบริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นเมตตาบรารมีเป็นเยอะถ้าพยายามระงับใจตัดจัดอารมณ์ชัว่วคือกามคุณห้าตัดมีวรห้าบริการมีกรามฉันทะพยาบาทอุทธะทีนิมิธาแล้วก็วิจิกิจชารวมความวจิตตัดความโลกตัด ความรักตัดความโกรธตัดความหลงด้วยความจริงใจตัดหมดหรือไม่หมดช่างตั้งใจตัดอย่างนี้ชีวิตจิตของท่านตั้งอยู่ในเนค้มธบรมีทรงสีลบริสุทธิ์เป็นศีลานุสติกราลฐานนึกถึงสีนี้เป็นโบติไม่บกพร่องชื่อว่าพึ้นผูนในมีฌานในศีลานุสติกบาลฐานรวมความว่ากรามฐานทุกอย่างที่ผมว่าว่ามาเนี่ยเป็นอนุสติ คือเมื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ตามนึกถึงไม่ใช่เป็นนั่งภาวนานั่งภาวนาเรียไม่เก่งจริงมันต้องอารมณ์เลยลอยแล้วก็ได้ดีจิตทรงตัวเมื่อท่านหลายทําได้หมดอย่างนี้ผมเชื่อเห็นว่าตัวอย่างของเรามีอยู่แล้วคือท่านจะดีน์้งสามและบริบาลหนึ่งพันท่านทํามากันอย่างนั้นถ้าว่าสนามบารมีของเราไม่เคย ไม่มีโอกาสจะได้อรหารในชาตินี้เราก็ไปเที่ยวในเมือเทวดาให้มันสบายกี่แสงกับก็ชังลงมาเมื่อไรไปาารน็นอรหานมันนันยางชั้นเป็นดีนงสามอาารบรรดาท่านั้งลายการแนะนําวันนี้รู้สึกว่าแนะนําเบาๆแต่มันไม่เบาละผลแนะนำรู้สึกว่าเป็นเรื่องเบาๆ เรย่งน,นึกนักคิดคิดจิตกำเนงถึงแต่ว่าผลไม่เบาได้เวลาหันได้อย่างท่านยะนีันสามเราสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก็หมดเวลาเสียแล้วขอบรรดาพยูคาวาจรทั้งหลายใช้อารมณ์ใจตามความประสงค์ของท่านอย่าเยาะโซสมาธิใหสหัดก็จัะปนาปาลสติกรมฐานเป็นต้นทาง ถ้าอย่ากจะไข้ควาแนนรสติต่างๆก็ให้เป็นไปตามความประสงค์ของท่านจึงกว่าจะ่นเวลานั้นสงควรสงควรมาไลไยก็เลยควรนังสวัสดี